สวัสดีจ้า มาจ้ะ กินขนมจีนกันเร็ว ขนมจีนน้ำยาป่าหรือใส่ลูกชิ้นปลาแล้วก็ใส่ หน่อไม้สดจ้ะ ขออนุญาตใช้ตะเกียบเนาะ เพราะว่าหนูลืมเอาส้อมมา ตอนนี้ก็ ย้ายกลับ ย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองแล้วเนาะจ้ะ แต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ วันนี้วันที่หก วันนี้วันที่หก เอ่อ วันจันทร์ที่หก มีนาจ้ะ เอ่อ เมษาขอโทษจ้ะ วันจันทร์ที่หกเมษา เป็นคลิปแรกที่เนวทำเนาะ ก็ พยายามจะเอาคลิปเก่าๆที่แบบว่านานแล้วว่าลงให้หมดจ้ะ แล้วก็เอาจริงแล้วงงๆกับตัวเองอยู่ <laughs> มันมีหลายเรื่องให้ทำหลายจ้ะ ก็เลยไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ดูคลิปสักเท่าไหร่ จ้ะ ได้เม็ดกระถินมา ไปบิ๊กซีมาป๊าดคน คักหลายจ้ะ คักแท้ๆ ซื้อ กับข้าวมาทำกินเองดีที่สุดเนาะ อืม แสบปากเจ้าของ กัดปาก กัดปากเจ้าของไหม ผักค่ะ <coughs> หน่อไม้สดหนูต้มไว้หนูกะจะ แกงหน่อไม้กิน ซื้อขนมจีนสดมาจ้ะ ลืมไม้ไว้ที่บ้าน ลืมมา อืม งามงามซะแล้วเนี่ย เสียดาย มันอ่อนเนาะ ร้อน นั่งอยู่ในครัวจ้ะ มันอ่อนเด้นี่ เนี่ยจ้ะ ไม่ได้ ช่วงนี้อะไรประหยัดได้ประหยัดหมด เดี๋ยวเขาประกาศเคอร์ฟิวด้วย เอาจริงแล้วประกาศเคอร์ฟิวยี่สิบสี่ชั่วโมงน่ากลัวนะจ๊ะ ออกไปไหนไม่ได้ พอออกไปไหนไม่ได้คือแบบ แล้วคนที่เขาแบบ ทำอาหารอะไรเงี้ยให้ฟู้ดให้แก๊ปเนี่ยเขาจะออกไปซื้อของกันบ่จ๊ะ แล้วเราแล้วเรายังใช้แบบว่าบริการ แก๊ปฟู้ดอะไรเงี้ยอยู่ได้ปะ เอาจริงเลยนะคน คนไม่มีจริงๆอ่ะเขาเข้าไม่ถึงไอ้พวกโซเชียลพวกนี้หรอกจ้ะ อยากจะให้แบบว่าลงพื้นที่ดูจริงๆเนาะ พอลงพื้นที่ดูจริงๆก็ เราจะได้รู้ไงว่า มีใครมั่งอะไรเงี้ย เอาจริงๆแล้วมันก็ มันก็เดือดร้อนหมดทุกคนนั่นแหละจ้ะ แต่อยู่แค่ว่าแบบ ความมากน้อยเนาะ ลูกจ้างรายวันนั่นแหละจ้ะน่ะ ทำไมเขาไม่จ้างเนาะ ของหนูก็เริ่มตุนจ้ะ มาม่ามั่งปลากระป๋องมั่งแต่ไม่ได้ตุนแบบ ไม่ได้ตุนแบบซื้อเยอะเป็นแบบ ลังๆอะไรเงี้ย ลูกโดด หนูซื้อแบบว่า พอกิน ซื้อแบบเส้นหมี่แห้งอะไรเงี้ยแต่มาไว้ ของแห้ง กลัวเขาจะประกาศ เคอร์ฟิวยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่แหละน่ากลัว เราลองคิดเอ้ย แล้วเราลองคิดคนที่แบบว่า เขาไม่มีตังค์ ซื้อของกักตุนไหมจ๊ะ เจอในกลุ่มแบบว่าเยอะมากเลยแบบ กำลังเดือดร้อนในช่วงนี้จ้ะ เป็นกำลังใจให้กันไปนะจ๊ะสู้ๆไป ให้กำลังใจกัน เมื่อกี้ออกไปตลาด จะไปซื้อ ซ่อมนี่แน่จ้ะ ลืม จ่ายนู่นจ่ายนี่ทำนู่นทำนี่ลืม ไปหลายที่จัดด้วยจ้ะ รีบรีบไป รีบออกไปด้วย สีหัวนะขนมจีน ถ้าประกาศเคอร์ฟิวแล้วหากินที่ไหนเนี่ยเม็ดกระถินนะจ๊ะ ยอดกระถินยังมีเนาะเม็ดมันหายากไหมจ๊ะ ตั้งแต่ <coughs> ตั้งแต่มี ไวรัสมาเนี่ยจ้ะ หนูผอมลงเยอะมาก อืม อาจอาจจะเป็นเพราะด้วย อากาศด้วย ธุระเยอะเครียด หลายอย่างจ้ะ มันกินไม่ค่อยได้ เนี่ยหนูเพิ่งมานั่งทำคลิปกินเต็มที่ก็วันนี้เนี่ย ถามว่าอิ่มไหม ยังไม่อิ่มเลยนะ เพราะว่า ตอนนี้สามโมงเย็น ข้าวเช้าจ้ะ ก็จะไปหาอะไรกินจุกจิกจุกจิกไปเลย ไปแล้วจ้ะ ก็ใช่เหมือนกัน ปลอดภัยทุกคนจ้ะแล้วก็ดูแลสุขภาพเนาะ ออกไปข้างนอกใช้แมส แล้วก็สวมหน้ากากอนามัยนะจ๊ะทุกคนแล้วก็ ล้างมือเจลเจลล้างมือ เจล พกติดตัวไว้จ้ะไปที่ไหนก็ช่าง อย่างเรารับธนบัตร รับแบงค์รับเหรียญทุกๆครั้งเราใช้เจลจ้ะ หรือไม่ถ้าเรา ไม่อยากขนาดนั้นก็ พยายาม ให้มัน ให้มันเซฟที่สุดเลยจ้ะ เนาะ อย่างหนูก็หนูไม่ได้ออกไปไหนอยู่แล้วพอเวลาหนูไปไหนหนูไป หนูทำอะไรหนูทำไวจ้ะเป็นคนที่ทำอะไรไวๆแล้วก็ทำตามกฎของ สถานที่เขาให้รอตรงนี้ให้เว้นวรรคให้ห่างกันนู่นนี่นั่นก็ทำตามกฎเขาจ้ะจะได้ปลอดภัยเนาะ ไปแล้วจ้ะแซ่บๆเหมือนกันจ้ะเจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยทุกคน รักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยจ้ะ ไปแล้วจ้ะเป็นห่วงทุกคนด้วยจ้ะ